สวัสดีเด็กๆชั้นป.6 ทุกๆคนนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะในรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้คุณครูโจ๊กก็จะพาเด็กๆไปทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องการเขียนเรียงความ เด็กๆก็เปิดใบความรู้ เปิดใบงานไปพร้อมๆกับที่ดูคลิปได้เลยนะคะ การเขียนเรียงความเนี่ยหลายคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้ว หรืออาจจะเคยผ่านหูผ่านตามาแล้ว ซึ่งในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการทบทวนไป หรือใครที่ยังไม่เคยรู้มาก่อน ก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ การเขียนเรียงความเนี่ยเป็นการเขียนบรรยายรูปแบบหนึ่ง ที่จะถ่ายทอดความรู้ ความคิด ความรู้สึก หรือแม้กระทั่งประสบการณ์ของผู้เขียนสู่ผู้อ่าน ผู้เขียนจะต้องเขียนด้วยสำนวนภาษาของตัวเอง โดยใช้ภาษาที่ถูกต้อง กระทัดรัด สละสลวย และสามารถจูงใจให้ผู้อ่านเกิดความสนใจในเรื่องราวนั้นๆได้ นี่คือใจความหลักของการเขียนเรียงความนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูส่วนประกอบสำคัญของการเขียนเรียงความกันค่ะ หลักๆแล้วนะเด็กๆ การเขียนเรียงความก็จะมีส่วนประกอบสำคัญอยู่ทั้งหมด 4 ส่วนด้วยกันนะคะ หรือว่าบางตำราก็จะมีบอกว่าแค่ 3 นะคะ ซึ่งในที่นี้คุณครูก็จะขอเพิ่มในส่วนของชื่อเรื่องเข้าไปด้วยเนาะ ชื่อเรื่องเนี่ยค่ะเป็นส่วนแรกที่เวลาผู้อ่านจะอ่านหรือไม่อ่านต่อ เขาก็จะดูจากชื่อเรื่อง แสดงว่าการที่เราตั้งชื่อเรื่องเนี่ย เราก็จะต้องทำให้คนอ่านเขาอยากที่จะอ่านเรื่องของเราต่อ มันเป็นส่วนที่แสดงถึงจุดประสงค์ของเราว่าเราเนี่ยอยากที่จะสื่ออะไรให้ผู้อ่านได้รู้ หรือต้องการบอกถึงเนื้อหาข้างในว่าเรื่องที่เราเขียนเนี่ยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ต่อไปค่ะ ส่วนที่ 2 คำนำ เป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้ผู้อ่านเนี่ยสนใจได้ คือมันเหมือนเป็นการนำเข้าสู่เนื้อหานำเข้าสู่เรื่องราว ตลอดจนเป็นส่วนที่แนะนำให้ผู้อ่านได้ทราบถึงเค้าโครงของเรียงความเรื่องที่เราจะเขียนขึ้น คือถ้าชื่อเรื่องดี มีความน่าสนใจละ คำนำที่เป็นส่วนนำเข้าสู่เนื้อหาก็ต้องดีด้วย เพราะว่าแต่ละส่วนมันจะมีความสัมพันธ์กันต่อเนื่องกันมา ถัดไปค่ะ ส่วนที่ 3 คือ เนื้อเรื่องแน่นอนทุกส่วนสำคัญ แต่ส่วนที่จะสำคัญที่สุดคือเนื้อเรื่อง ดอกจันเลยนะคะว่าเนื้อเรื่องนี่แหละสำคัญที่สุด เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นส่วนที่ผู้เขียนจะต้องเขียนแสดงถึงความรู้ความเข้าใจ ความคิดเห็นในเรื่องราวนั้นๆที่เราเขียนออกไป ส่วนใหญ่มักจะมี 3 ย่อหน้านะคะ แต่ว่าอาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้ ขึ้นอยู่กับเนื้อหาที่เราเลือกที่จะเขียนมันขึ้น แต่หลักๆเขาจะใช้แค่ 3 ย่อหน้าเท่านั้นนะคะ ส่วนสุดท้ายละ ส่วนสรุปเนี่ยสามารถทำได้หลายวิธีเลยนะคะ เช่น การตั้งคำถามทิ้งท้ายให้ผู้อ่านฉุกคิด หรือการชักชวนโน้มน้าวให้ผู้อ่านเนี่ยเกิดการคล้อยตาม หรือแม้กระทั่งจะทิ้งท้ายด้วยการให้กำลังใจ ยกคำคมคำพูดของบุคคลสำคัญมาไว้ก็ได้นะคะ แน่นอนค่ะ กลเม็ดกลวิธีต่างๆ ที่จะทำให้เรื่องราวที่เราเขียนมีความน่าสนใจ เราก็ต้องทำการค้นคว้าเพิ่มเติมว่า เอ๊ะ เรามีวิธีอย่างไรบ้าง ที่จะทำให้การเขียนเรียงความของเรานั้นน่าสนใจ นี่ค่ะ คุณครูก็ได้ทำ QR code ไว้นะคะ ทั้งหมด 2 QR code ด้วยกัน เด็กๆก็สามารถที่จะสแกน QR code แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะคะว่ากลเม็ดกลวิธีในการที่เราจะเขียนเรียงความให้ได้ดีเนี่ย มันต้องทำยังไงบ้างนะ อย่าลืมไปสแกนอ่านเพิ่มเติมให้ได้เลยนะคะ คุณครูว่าค่อนข้างดีมากๆเลยเนาะ มันจะมีการเสริมให้ค่ะว่าถ้าจะทำให้มันอ่านได้น่าสนใจอะ จะเขียนให้น่าสนใจ มันจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ บางทีก็อาจจะเอาส่วนสำคัญของเพลงที่มันสอดคล้องกับเนื้อเรื่องอะมาแทรกไว้ในเรื่องที่เราเขียน อย่างนี้ก็ได้ หรือบางคนจะเอาเป็นบทกลอนเข้ามาใส่เอาไว้ หรืออาจจะเอาเป็นคำพูดของบุคคลสำคัญระดับโลกที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราเขียนเนี่ยมาใส่ไว้เพื่อดึงให้คนอ่านอยากติดตามเนื้อเรื่องของเราแบบนั้นก็ได้ ขึ้นอยู่กับวิธีการของแต่ละคนค่ะ ไม่มีผิด ไม่มีถูก มีแค่ว่าน่าสนใจกับไม่น่าสนใจ เปิดต่อหน้าถัดไปค่ะ การเขียนเรียงความที่ดีนั้นเป็นแบบไหน อันนี้ก็อาจจะมีหลายข้อมากกว่านี้ก็ได้นะคะสำหรับบางตำรา ซึ่งคุณครูเนี่ยก็ไปค้นคว้าแล้วก็นำมาเรียบเรียงใหม่ในฉบับของคุณครูนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ แน่นอนว่าถ้าเราไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจในเรื่องที่เราจะเขียน สมมุติเราจะเขียนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง แต่เราไม่รู้จักเลยว่าเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร ใครเป็นคนสร้างขึ้น สร้างขึ้นเพื่ออะไร หรือว่ามันมีส่วนสำคัญยังไงบ้าง สามห่วงสองเงื่อนไขคืออะไรไม่รู้จักเลย แล้วเราจะเขียนเศรษฐกิจพอเพียงได้ไหมคะ ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 อย่างแรกเลย เราต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องที่เราจะเขียน เราอาจจะสืบค้นข้อมูลจากแหล่งต่างๆที่เป็นอินเทอร์เน็ตก็ได้ ถามคุณพ่อคุณแม่ถามคุณครู หรืออาจจะเปิดอ่านในหนังสือในตำราก็ได้หมดเลย ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยสามารถค้นคว้าได้มากน้อยแค่ไหน แน่นอนว่าไปค้นคว้าแล้วก็ไม่ใช่ว่าเอามาหมดเลย เราต้องเลือกดูค่ะว่าอันไหนเชื่อได้ อันไหนเชื่อไม่ได้ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 จัดทำโครงเรื่อง แน่นอนค่ะ เวลาเขียนเรียงความมันไม่สามารถที่จะเขียนออกมาได้ในทันที เราจำเป็นที่จะต้องทำเป็นโครงก่อน ทำเป็นโครงเนี่ยทำแบบไหน คือทำเป็นหัวข้อย่อยๆก่อนที่เราจะเขียนจริง เหมือนเรา list เป็นข้อเป็นข้อไว้อะค่ะลูกว่าเราต้องการจะเขียนเรื่องอะไร ต้องการเนื้อหาแบบไหน เราก็ต้องทำเป็นโครงไว้ก่อน ไม่อย่างนั้นมันจะเขียนไม่ออก มันจะไปไม่เป็น มันจะวกไปวนมา พอเราลำดับเป็นหัวข้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว แน่นอนค่ะว่ามันจะเป็นไปตามขั้นตอน มันจะไม่มีการมาวกวนแน่นอนนะคะ แล้วอีกอย่างเวลาตั้งชื่อเรื่องก็ต้องตั้งให้สอดคล้องกับเรื่องที่เราจะเขียน ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยเขียนเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง แต่ชื่อไปตั้งเป็นอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มันเกี่ยวกันไหม มันก็ไม่เกี่ยวกัน เพราะฉะนั้นเขียนเรื่องอะไร ชื่อก็ต้องให้คล้องตามนั้นนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 นำโครงเรื่องที่ทำไว้ในข้อที่2อะลูก มาจัดเขียนเป็นย่อหน้าให้มีความสัมพันธ์กัน ย่อหน้าในที่นี้เนี่ยไม่ได้เป็นหัวข้อที่เป็นสั้นๆละ สมมุติพูดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ต้องดูละ หัวข้อแรกผู้เขียนคือใคร ประวัติความเป็นมาเป็นยังไง มีหลักสำคัญอะไรในนั้นบ้าง อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นหัวข้อหัวข้อย่อย แต่เขียนเป็นย่อหน้า แสดงว่าเราจะต้องเพิ่มรายละเอียดเข้าไปในหัวข้อเดิม สมมุติอันเดิมเราลิสต์ไว้ว่าความเป็นมา ผู้คิดค้น หลักสำคัญ แต่พอมาเป็นขั้นตอนที่ 3 เราก็เอารายละเอียดที่เราไปสืบค้นมาลูกมาใส่ เช่นตรงผู้คิดค้นเราก็ใส่เพิ่มเข้าไปว่า คือพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรอะไรต่างๆบลาบลาบลาน้องก็ใส่เข้ามาต่อนึกออกไหมคะเพื่อที่จะขยายความ ให้เนื้อหาของเรามีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นไม่ได้เขียนแค่หัวข้อตึ๊ดๆๆแล้วก็จบ เราต้องเอาข้อมูลที่เราสืบค้นมามาใส่เพื่อเติมเต็มมันลงไปนะคะแล้วที่สำคัญมันต้องมีความสัมพันธ์กันตามส่วนประกอบของการเขียนเรียงความคือคำนำเนื้อเรื่องและสรุป ส่วนใหญ่นะคะหลายตำราก็จะบอกว่าส่วนประกอบของเรียงความเนี่ยมี3หลักด้วยกันก็คือคำนำเนื้อเรื่องสรุป แต่บางตำราก็จะเพิ่มชื่อเรื่องเข้าไปด้วยต่อไปค่ะ ข้อ4ตรงนี้แล้วนะ ตรวจสอบสิ่งที่เขียนร่างไว้เพื่อปรับแก้เนื้อความให้สมบูรณ์ขึ้น ก็ตรงตัวเลยนะคะคือเวลาที่เราเนี่ยเขียนมันออกมาแล้วใช่ไหมไม่ได้หมายความว่ามันจะเสร็จ เราต้องกลับมาอ่านอีกรอบนึงต้องกลับมาตรวจอีกรอบนึงว่าเฮ้ยที่เราเขียนไว้อะ มันสมบูรณ์แล้วหรือยังมีตรงไหนผิดหรือเปล่าเอ๊ะเราจะเติมตรงนั้นตรงนี้เพิ่มเข้าไปอีกหรือเปล่า ขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะคะไม่ควรที่จะ ข้ามไปเนาะ เวลาคุณครูเขียนเรียงความคุณครูก็จะต้องมีกระดาษ A4 น้อยแยกออกมา แล้วก็มาร่างไว้ในกระดาษนั้นก่อนพอเราอ่านปุ๊บเนี่ยโอเคใช้ได้ละเราก็ค่อยเอา เนื้อหาที่เราเขียนในกระดาษร่างอะลูกมาใส่ในกระดาษจริง ข้อที่5ค่ะก่อนที่จะเขียนในกระดาษจริงต้องดูด้วยนะว่าใช้ภาษาถูกต้องไหมหรือภาษาที่ใช้อะมันสละสลวยหรือเปล่า ตรงสละสลวยเนี่ยมันอาจจะยากไปคุณครูขอแค่ให้เด็กๆเขียนให้ถูกต้อง หลายคนนะคะยังเขียนคำบางคำผิดซึ่งใบงานก่อนหน้านี้ในสัปดาห์ที่แล้วคุณครูก็ให้ลองไปค้นคว้ามาแล้วใช่ไหมเรื่องคำที่มักเขียนผิด บางคำเช่น กะเพรา กะเพราเผาเนี่ยมีรอเรือแต่กะไม่มีรอเรือแบบเนี้ยซึ่งหลายร้านหรือหลายคนก็มักจะเขียนว่ากระเพราที่มีรอเรือด้วย ซึ่งมันผิดเนี่ยเห็นไหมคะคือมันมีคำที่ มักเขียนผิดปะปนอยู่ในชีวิตเราเยอะมาก คุณครูก็เลยให้เด็กๆไปสืบค้นมาเพื่อที่จะได้รู้จักว่าอ๋อคำเหล่านั้นที่เราเห็นน่ะเข้าใจว่ามันถูกมาตลอดแต่จริงๆแล้วมันผิด เรามาใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องกันนะคะเด็กๆ เพราะว่าเราเนี่ยก็ถือว่ามันเป็นภาษาหลักของเราใช่ไหมลูก ถ้าเราที่เป็นเจ้าของภาษายังใช้ไม่ถูก มันก็คงไม่มีใครที่จะใช้ให้ถูกแล้ว นึกออกไหมคะ แล้วอีกอย่างในชีวิตการทำงานข้างหน้า มีแน่นอนที่เด็กๆจะต้องใช้ภาษาไทย คือเรียนไปไม่มีทางทิ้ง มันมีแต่จะต้องเพิ่มพูนทักษะให้ดียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเริ่มตั้งแต่ตอนนี้นะลูก เริ่มจากจุดเล็กๆ สังเกตคำที่เราพิมพ์คุยกันกับเพื่อน หรือเวลาที่เราเขียนการบ้านส่งคุณครู มีคำไหนที่เราเขียนถูก มีคำไหนที่เราเขียนผิด เราต้องหัดสังเกต หัดฝึกฝนค้นคว้าในอินเทอร์เน็ต ว่า เอ้ย คำนี้เขียนถูกหรือเปล่า เอ้ย คำนี้เหมือนจะไม่ถูกนะ อย่างเงี้ย โอเคไหมคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ อาจจะยากหน่อย แต่ถ้าเราทำจนชิน มันก็จะเป็นความรู้ติดตัวเราไปจนโตแน่นอน ใครเขียนภาษาได้ถูกต้อง ใครใช้ภาษาได้ถูกต้อง มีแต่จะมีผลดีกับชีวิตเราแน่นอน อ่ะ ต่อไป พูดนอกเรื่องเยอะนะ พูดนอกเรื่องเยอะ การเขียนเรียงความ แล้วก็ไปเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะคะ อ่ะ กลับมา ต่อไปนะคะ เปิดหน้าถัดไปนะ การเขียนเรื่องจากหัวข้อเรื่อง อันนี้ก็คุณครูไปเอาผลงานทางวิชาการ คุณครูก็ไปสืบค้นมานะคะว่ามีแบบฝึกของใครที่น่าสนใจ คุณครูก็เอามาปรับประยุกต์ใช้นะ ซึ่งคุณครูก็ได้ยืมของอาจารย์ท่านหนึ่งมานะคะ ก็ให้เด็กๆได้ลองฝึกกันเนาะว่าวิธีการเขียนเรียงความเนี่ยสามารถทำได้ยังไงบ้าง เริ่มต้นยังไงดีนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ยากจังเลย เราลองฝึกไปด้วยกันค่ะ ตัวอย่างเขามีให้ อ่านตามนะคะ หรือว่าใครอ่านก่อนแล้วก็ฟังคุณครูไปเนาะ การวางโครงเรื่องโดยวิธีตั้งคำถามเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเขียน อย่างที่บอกเหมือนก่อนหน้านี้เนาะว่าเวลาจะเขียนมันต้องวางโครงเรื่องก่อน ซึ่งในกรณีนี้คุณครูเขาได้ใช้วิธีการตั้งคำถามเพื่อเป็นแนวทางในการเขียน ขั้นที่ 1 กำหนดชื่อเรื่องก่อน แล้วก็ตั้งคำถามเพื่อตอบชื่อเรื่องนั้นๆ เช่นชื่อเรื่องไปเยี่ยมคุณยาย ตรงนี้ ชื่อเรื่องไปเยี่ยมคุณยาย ก็ต้องมีคำถามเกิดขึ้นมาละ ไปเยี่ยมคุณยาย ไปเมื่อไหนอะ ไปเมื่อไหน <laughs> ไปเมื่อไหร่ ไปเมื่อใด หรือเหตุผลที่ไป ไปทำไม มันก็จะได้เขียนเรื่องออกไง นึกออกไหม เราลิสต์คำถามไว้ บ้านคุณยายอยู่ที่ไหน มีลักษณะอย่างไร อะไรอีก คุณยายมีนิสัยแบบไหน ท่าทางเป็นอย่างไร เราไปเยี่ยมคุณยายไง เฮ้ย คุณยายมีท่าทางยังไงที่เราไปหา อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจ แล้วไปเยี่ยมคุณยายแล้ว เราไปนั่งมองตากันเฉยๆแล้วก็กลับไหมคะ ไม่ เราก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์อะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม เพราะฉะนั้น เฮ้ย เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยสิว่าขณะที่อยู่บ้านคุณยายอะมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็อาจจะแทรกความรู้แทรกประสบการณ์ของคนเขียนเข้าไปด้วย การเขียนเรียงความแทรกความรู้สึกแทรกความรู้แทรกประสบการณ์เข้าไปได้หมดเลยนะคะ ไม่เหมือนกับการเขียนสารคดีเนาะ หรือว่าไม่เหมือนกับการเขียนข่าว ถ้าเป็นการเขียนข่าวน้องจะเอาความรู้สึกเข้าไปด้วยไม่ได้ แต่อันนี้เป็นการเขียนเรียงความ เอาความรู้สึกใส่เข้าไปได้เลยเต็มที่ แล้วแน่นอนค่ะ มักจะต้องฝากข้อคิดเอาไว้ด้วย อันเนี้ยเป็นวิธีการตั้งคำถามเพื่อที่จะให้เราเขียนเรื่องออก ขั้นที่1ผ่านไปค่ะ ไปดูขั้นที่2กัน แน่นอนมีคำถามละ มันก็จะต้องตอบคำถาม อย่างข้อแรกที่เราถามว่าไปเยี่ยมคุณยายเมื่อไหร่ เราก็ตอบว่าไปเยี่ยมคุณยายในวันหยุด อย่างข้อที่2 ไปเยี่ยมคุณยายเนี่ย บ้านคุณยายอยู่ที่ไหน แล้วลักษณะบ้านเป็นยังไง ก็มีคำตอบมานะคะ บ้านคุณยายอยู่ต่างจังหวัด เป็นบ้านสวนอยู่ริมคลองมีต้นไม้ร่มรื่น อย่างเงี้ย ก็บรรยายออกไป แล้วข้อ 3 4 5 6 7 หรือว่าเรามีคำถามที่มากกว่านั้นที่เราตั้งไว้ เราก็จะต้องมาตอบ ตอบ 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 ให้ครบทุกคำถาม เสร็จแล้วพอเราได้คำตอบละ เราก็เอามาเขียนเป็นเรื่อง ดูตัวอย่างนะคะ เรื่องไปเยี่ยมคุณยาย อันนี้ก็ชื่อเรื่อง เมื่อวันหยุดที่ผ่านมา แม่พาฉันไปเยี่ยมคุณยายที่ต่างจังหวัด บ้านของคุณยายเป็นบ้านสวน อยู่ริมคลองมีน้ำใสสะอาด หลังบ้านมีต้นไม้มาก ทำให้ดูร่มรื่น เห็นไหม เขาเอาคำตอบจากที่เราตั้งไว้ตอนแรกมาเขียนเป็นเรื่องราว เพราะเขาบอกว่าไปเยี่ยมคุณยายในวันหยุด เปิดเรื่องมาก็เลยบอกเมื่อวันหยุดที่ผ่านมา มีแนวทางในการเขียน ไปเยี่ยมคุณยายต่างจังหวัดก็อยู่ในคำถามใช่ไหม นี่ไง บ้านคุณยายอยู่ต่างจังหวัด แล้วลักษณะก็เป็นบ้านสวนอยู่ริมคลองมีต้นไม้ร่มรื่น ตรงนี้ก็เขียนต่อได้เลยว่าเป็นบ้านสวนอยู่ริมคลองน้ำใสสะอาด เห็นไหมคะ การที่เราตั้งคำถามไว้ก่อน แล้วก็ตอบคำถามนั้น มันจะช่วยให้เราเนี่ยเขียนเรียงความได้ง่ายขึ้น บางคนคิดไม่ออกไงคะว่า อุ๊ย จะแต่งเรื่องอะไรดี คิดไม่ออกเลย เรามาลองวิธีนี้กัน คุณครูเชื่อว่าน่าจะช่วยให้เด็กเขียนเรียงความได้ง่ายขึ้น ลองเปิดหน้าถัดไปค่ะ ข้อสำคัญเลยลูก การเขียนเรียงความที่ดีจะต้องวางโครงเรื่องก่อนเสมอ หรือมีจุดมุ่งหมายในการเขียน แล้วจะต้องแบ่งเรื่องออกเป็นคำนำเนื้อเรื่องสรุป ให้ได้ หรือบางตำราก็เรียกส่วนสรุปว่าคำลงท้ายก็มี ขอให้ดูรู้ไว้นะคะว่ามันคือส่วนเดียวกันนั่นแหละ อย่าลืมนะ คำนำเนื้อเรื่องสรุป 3 อย่างนี้ต้องมี คำนำเนี่ยขยายความเพิ่มเนาะ คำนำเนี่ยก็คือ การเขียนแนะนำอะแนะนำเรื่องที่จะเขียนเหมือนอารัมภบทก่อนที่มันจะเข้าสู่เรื่องราว มันก็ต้องมีคำนำก่อน ชักชวนให้ผู้อ่านติดตามคำนำมาก่อน สร้างความสนใจมาก่อน เสร็จแล้วพอคำนำจบปุ๊บ ก็ค่อยเข้าสู่เนื้อหาหรือเนื้อเรื่องของเรา บรรยายรายละเอียดต่างๆที่เกิดขึ้น เนาะ ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรเนี่ย เอามาใช้ได้ตลอดค่ะ ตอนที่เราเรียนเรื่องจับใจความ มันเอามาใช้ได้ และที่สำคัญในการเขียนเรียงความต้องเรียงลำดับเหตุการณ์ด้วย ถ้าเขียนแบบเอาหลังมาไว้หน้า เอาหน้าไปไว้หลัง สลับไปสลับมา เวลาอ่านมันก็จะไม่ลื่นไหล นึกออกไหมลูก มันจะงงแบบ เอ้า อะไรอะ ก็ไหนว่าไปเยี่ยมคุณยาย อันนี้ล้อมาจากเรื่องคราวที่แล้วนะคะ เอ้า ไหนว่าไปเยี่ยมคุณยาย ทำไมจู่ๆมาลาคุณยายกลับบ้านอะ ยังไม่ได้คุยอะไรกันเลย อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม มันก็เลยต้องมีการเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไปต่อค่ะ คำลงท้ายหรือสรุป เป็นการเขียนจบเรื่อง คือมันจะจบแล้วอะ แต่มันจะตัดจบตึ๊บไปเลยก็ไม่ได้ นึกออกไหม มันก็จะต้องมีส่วนสรุป หรือส่วนคำลงท้าย บางทีเนี่ยมันก็จะเป็นการฝากความคิดเห็น หรือว่าฝากข้อคิดอะไรบางอย่างไว้ในส่วนนี้ บางคนก็อย่างที่เคยพูดไปเนาะ อาจจะเอาเป็นคำกลอน เป็นบทเพลง หรือว่าเป็นคำคมมาใส่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ขอแค่ให้มันสอดคล้องกับเรื่องที่เราเขียนนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างการเขียนเรียงความเรื่องพระคุณแม่ อันนี้คุณครูก็จะขออนุญาตไม่อ่านให้ฟังนะคะ เพราะว่ามันยาวมาก ให้เด็กๆเนี่ยลองอ่านด้วยตัวเองดีกว่าเนาะ แล้วก็ลองศึกษาไปนะคะว่า อ๋อ ส่วนนี้เหรอคำนำ ส่วนนี้เหรอเนื้อเรื่อง ส่วนนี้เหรอสรุปเนาะ แต่อย่างที่เห็นชัดๆเลยคือตรงนี้เห็นไหมคะ เขาเอาเพลงมาใส่ด้วย เพราะเรื่องของเขาคือพระคุณแม่ แล้วเพลงในวันแม่ที่เราชอบได้ยินคือเพลงอะไร ค่าน้ำนม แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงเงี้ย ก็เอามาใส่ได้ เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องที่เราเขียน เห็นไหมคะ และอีกอย่างเนี่ย ดูตอนที่เป็นคำนำของเขานะ เห็นย่อหน้าตรงนี้ใช่ไหมลูกที่ครูดอกจัน เดี๋ยวดอกจันด้วยอันนี้ เนี่ย ตรงเนี้ยที่ครูดอกจันไว้อะค่ะ คือส่วนที่เรียกว่าคำนำ จู่ๆเนี่ยเราจะไปพูดว่าแม่มีพระคุณต่อฉันมาก ฉันรักแม่ แบบนี้เลย มันก็ยังไม่ถูกหลักใช่ไหมคะ เพราะว่าในการเขียนเรียงความต้องมีคำนำ จู่ๆจะโผล่เนื้อเรื่องเลยไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องอารัมภบทก่อน ว่าแม่อาจเป็นเพียงคำสั้นๆ แต่คำคำนี้มีความหมายลึกซึ้งมากกว่าความหมายที่ว่าหญิงผู้ให้กำเนิดหรือเลี้ยงดูลูกมากมายนักอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมคะ คือต้องอารัมภบทมันก่อน ให้ผู้อ่านแบบ อ๋อ โอเค โอเค จะเขียนเรื่องแม่นะ อย่างเงี้ย นึกออกไหม ต่อไปค่ะ ไปอ่านเองนะ ต้องอ่านนะคะ ถ้าไม่ดูตัวอย่างเดี๋ยวมันจะไม่เข้าใจ อันนี้ก็หน้าที่2เนาะ นี่ ให้ดูตรงนี้ค่ะ ทุกครั้งที่เราเห็นย่อหน้าเนี่ย ให้เราคำนึงไว้เสมอว่ามันอาจจะเป็นส่วนถัดไป นึกออกไหมที่มันเป็นคำนำเนื้อเรื่องสรุปน่ะ ย่อหน้าแรกมักจะเป็นคำนำ และย่อหน้าสุดท้ายมักจะเป็นสรุป เนาะ อันเนี้ยเป็นส่วนสรุป สิ่งที่ทำอาจดูไม่มีค่ามากมาย แต่ก็เชื่อว่าแม่คงภูมิใจที่ลูกรัก และเทิดทูนแม่เหนือสิ่งอื่นใด เพราะสำหรับเด็กเล็กๆคนหนึ่งนั้น สิ่งนี้คือความตั้งใจอย่างสูงสุด ก็เหมือนแบบเป็นการทิ้งท้ายให้กับผู้อ่านได้รู้สึกว่าเนี่ยคือความรู้สึกของผู้เขียนที่มีต่อแม่ อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะเขียนอีกแบบหนึ่งก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าความคิดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นึกออกไหม แบบฝึกหัดที่1ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวของนักเรียนพร้อมกับตั้งชื่อเรื่อง คำถามเพื่อเป็นแนวทางในการเขียนนะคะ บอกว่าชื่ออะไร ก็สมมุติในกรณีของคุณครูเนาะ ก็เขียนไว้เลยค่ะ ฉันชื่อ
เด็กหญิงอ่ะเด็กหญิงแล้วกันนะคะ <laughs> เด็กหญิง ชนัดดา คัมภีระ หรือเรียก สั้นๆว่า โจ๊ก บ้านตั้งอยู่ที่ไหน บ้านของฉัน อยู่ที่ สมมติอยู่บ้านกลางก่อนแล้วกันนะคะ <laughs> บ้านของฉันอยู่ที่ บ้านกลาง ไม่ไกล จากโรงเรียนมากนัก
แล้วก็อาจจะบรรยายว่าบ้านของฉันเนี่ยมีลักษณะเป็นบ้านไม้ชั้นเดียว มีต้นเฟื่องฟ้าเป็นซุ้มโค้งอยู่หน้าทางเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย น้องก็บรรยายออกมานึกออกไหม ในสมาชิกในครอบครัวของฉันมีทั้งหมด 5 คน ประกอบด้วยคุณแม่ คุณพ่อ ฉัน พี่สาว น้องชาย ก็ว่าไปนึกออกไหมลูก พอเราเขียนคำตอบตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็ค่อยเอาคำตอบที่ได้นะคะ มาใส่ไว้ในช่องว่างที่คุณครูเว้นไว้ให้ด้านล่างตรงนี้ นึกออกไหม โดยจะต้องเขียนเรียบเรียงมันให้เหมือนกับตัวอย่างที่คุณครูเคยพาดู อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย อย่างเงี้ย จำได้ไหม เนี่ย ที่มันจะมีคำถาม แล้วก็เราต้องเขียนคำตอบ พอได้คำตอบแล้วเราก็เอามาเรียบเรียงเป็นเรียงความแบบนี้ โอเคไหมคะ โอเค ให้ทำแบบนี้นะ คือตอบคำถามแล้วก็เอามาเรียบเรียงเป็นแบบเรื่องราวอย่างนี้นะลูก เพราะเขาบอกว่าเขียนเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวของนักเรียน พร้อมกับตั้งชื่อเรื่อง ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดที่2 เขียนเกี่ยวกับเพื่อนที่นักเรียนรัก พร้อมกับตั้งชื่อเรื่อง ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ตอบคำถามที่เขากำหนดมาให้ตรงนี้ เสร็จแล้วก็เอาคำตอบที่ได้มาเขียนลงในช่องว่าง ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดที่3 เขียนเรื่องเกี่ยวกับครูที่นักเรียนรัก แล้วก็แบบฝึกหัดที่4นะคะ คือให้นักเรียนเขียนเรื่องเกี่ยวกับกีฬาที่ชอบมากที่สุด แล้วก็อย่าลืมนะคะว่านี่เราต้องตั้งคำถามตรงนี้ด้วยนะลูก ตั้งคำถาม list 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 มันออกมานะคะ เป็นหัวข้อ แล้วก็เอาหัวข้อที่เรา list ตรงนี้ลูกมาเขียนเป็นเรื่องราว แล้วก็ตั้งชื่อเรื่องตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็แบบฝึกหัดที่ 5 ให้เขียนเรียงความเกี่ยวกับสถานที่สำคัญของจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมตั้งชื่อเรื่องให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญต้องไม่ต่ำกว่า 7 บรรทัดเด้อ ไม่ยากค่ะเด็กๆ อย่างที่บอกเราจะไปหาใน Google ก็ได้ เราจะไปหาอ่านในหนังสือถามคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ เกี่ยวกับสถานที่สำคัญของเพชรบูรณ์เรา เด็กๆก็จะได้รู้จักจังหวัดเพชรบูรณ์มากขึ้น เป็นจังหวัดของเราเองเนี่ย เรารู้จักสถานที่มากน้อยแค่ไหน เรารู้อะไรเกี่ยวกับเพชรบูรณ์บ้าง เด็กๆก็จะได้รู้จักในส่วนนี้นะคะ พอได้ข้อมูลเรียบร้อย ก็อย่าลืมวางโครงเรื่องนอกแบบฝึกหัดก่อน อย่าเพิ่งมาเขียนในนี้นะลูก เพราะว่าในเนี้ยมันให้เขียนแบบที่เราเรียบเรียงมันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปเรียบเรียงข้างนอกก่อน ตั้งเป็นคำถามเหมือนที่เราทำแบบฝึกไป ตั้งเป็นคำถามตอบคำถาม แล้วก็ค่อยเอามาเขียนเรียงเป็นย่อหน้าคำนำเนื้อเรื่องสรุป พอตรวจเช็คเรียบร้อยแล้ว โอ้ เนื้อหาสมบูรณ์ perfect แถมคำก็สะกดถูกต้องทุกคำเลย โอ้โห คนอะไรเก่งขนาดนี้ ได้เวลาลงมือเขียนในแบบฝึกหัด น้องก็จัดไปเลยจ้ะ โอเค โอเคค่ะ very good มาก ลูกสาวลูกชายของแม่ สัปดาห์นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับการเขียนเรียงความ น้องก็ส่งข้อความหาคุณครูได้เลย ทั้ง LINE Facebook IG ก็ว่าไป คุณครูพร้อมตอบให้เสมอ อ่ะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ ว่าเราจะเรียนเรื่องอะไร เราจะได้เปิดเทอมไหม ก็คอยติดตามข่าวสารจากโรงเรียนอีกทีนึงนะคะ ตั้งใจทำใบงานด้วย เพราะว่าคุณครูตรวจแล้วบางคนไม่เขียนเลยแม้แต่ตัวเดียว เขียนแค่ชื่อแล้วก็เอามาส่ง ลักไก่มากนะคะ อย่าคิดว่าคุณครูไม่เห็นนะลูก ตั้งใจทำ ใครทำคนนั้นได้ ใครไม่ทำคนนั้นก็ไม่ได้อะไรเลย ด้วยรักและปรารถนาดีนะคะ ทำงานมาส่งคุณครูด้วยนะคะลูก เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ